กวงเฉิงจือก็เปิดศึกกับอู่หวินเซียนทั้งสองสู้กันอย่างสูสีแต่กวางเฉิงจือเนี่ยเสียเปรียบมากเพราะพลังค้อนของอูหวินเซียนนั้นกล้าแกร่งมากแต่ทันใดนั้นล่ะครับพระพุทธจุนทีก็มายังลานต่อสู้พร้อมกับสามเณร3รูปซึ่งสามเณรทั้ง3รูปนั้นนะครับช่วยกันยกเสาไผ่วิเศษมาล้อมอูหวินเซียนเอาไว้เพื่อบันดาลให้เขากลับคืนสู่ร่างเต่าทะเลทองคำร่างดั้งเดิมของเขาจากนั้นพระพุทธจุนทีก็ให้สามเณรทั้ง3ขึ้นขี่หลังเต่าทองคำเพื่อพาเขาไปยังดินแดนตะวันตกด้วยกันต่อไป ซึ่งขณะเดียวกันนี้เองนะครับทางด้านเหวินซูเทียนจุนผู้เสียนเจิ้นเหรินและฉือหังเต้าเหรินก็เข้าปะทะกับ3ยอดฝีมือจากเจียเต๋าอย่างดุเดือดแต่ไม่นานนักพวกเขาก็สามารถคืนร่างที่แท้จริงให้กับเซียนทั้ง3ให้กลายเป็นสิงโตขนเขียวช้างเผือกและก็เสือดาวขนทองซึ่งสัตว์ทั้ง3นั้นก็ได้กลายมาเป็นสัตว์พาหนะของเซียนฉานเต๋าทั้ง3ไปโดยปริยาย ส่วนฝั่งที่น่าเป็นห่วงตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือฝั่งของจี้หลิวซุนที่ปะทะกับพระแม่เต่ายักษ์ซึ่งจี้หลิวซุนเนี่ยสู้ไม่ไหวเขาก็เลยต้องให้เต๋าเจียหยินเข้ามาช่วยปราบจนสามารถเปลี่ยนร่างของพระแม่เต่ายักษ์ให้กลายเป็นร่างเดิมได้ แต่ในขณะที่กำลังจะให้สามเณรรูปหนึ่งมาขึ้นขี่หลังพานางไปสามเณรดันเผลอปล่อยถุงยุงดูดเลือดออกมาทำให้ยุงจำนวนมากออกมาดูดเลือดของนางเต่ายักษ์จนเธอตายไปในที่สุด การสูญเสียพระแม่เต่ายักษ์และเซียนอีกหลายคนเนี่ยแหละครับทำให้ธงทวนเจี้ยวจูต้องงัดไม้ตายของเขาออกมาใช้เขาเข้าไปร่วมศึกพร้อมกับวิญญาณของผู้คุมราศีทั้ง28ดวงดาวบนท้องฟ้าเข้าประจันหน้ากับเซียนของทางฝั่งปรมาจารย์ฉันเต๋าและปรมาจารย์จากตะวันตกเกิดเป็นการต่อสู้ที่วุ่นวายนองเลือดและก็โหดร้ายที่สุดเท่าที่เคยมีมาความรุนแรงของการต่อสู้ลุกลามออกไปเป็นวงกว้างจนเจียงจือหยาต้องส่งนักรบที่มีเวทมนต์ของฝั่งตัวเองไปเข้าร่วมต่อสู้ด้วยจนสุดท้ายนะครับการต่อสู้ครั้งนี้ก็ทำให้คู่รักอย่างหงจินและเจ้าหญิงหลงจีเสียชีวิตไปพร้อมกันธงทวนเจียวจู่เข้าต่อสู้กับเหล่าจือและหยวนซื่อเทียนจุนอย่างเต็มที่แต่ผลสุดท้ายธงทวนเจียวจู่และลูกศิษย์ของเขาก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ค่ายกลหมื่นเซียนก็ล่มสลายลงแต่ก่อนที่เหล่าปรมาจารย์และเซียนทั้งสองฝ่ายจะแยกย้ายกันไปนั้นหงจุนปรมาจารย์สูงสุดและอาจารย์ของเหล่าประมุขลัทธิเต๋าทั้งสามก็ปรากฏตัวขึ้นท่านได้ตำหนิศิษย์ทุกคนที่ก่อเรื่องวุ่นวายครั้งนี้และบังคับให้ทั้งสามกินยาพิษสาบานเพื่อเป็นหลักประกันว่าจะไม่มีใครคิดทำร้ายกันและกันอีกในอนาคตหากมีใครเจตนาจะโจมตีกันเมื่อใดเขาผู้นั้นก็จะต้องตายด้วยยาพิษนี้ทันทีเหล่าปรมาจารย์ทั้งหลายก็จำเป็นจะต้องทำตามแล้วก็พากันกลับสู่ถิ่นฐานของตัวเองไป